พร้อมเที่ยวกันหรือยังคะกับช่วงเวลาดีๆที่ทุกคนรอคอยนะคะ เตรียมหารถสวยๆ คู่ใจท่องเที่ยวทั่วไทยไปด้วยกันสักคันที่ Benz NK นะคะ พร้อมรับข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งปีกับ Special Campaign Benz NK Amazing Sale 2021 ยกทัพขบวนเบนซ์ล็อตใหม่รุ่นใหม่ไมล์น้อยกว่า 200 คันมาให้เลือกอย่างจุใจ พร้อมส่วนลดจัดหนักจัดเต็มสูงสุดถึง 300,000 บาทเลยนะคะ แคมเปญพิเศษดีๆ แบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ สามารถรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเรานะคะ ได้ที่ www.benznk.com นะคะ มีรถสวยๆ ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ความสวยมาเต็มรถสวยรุ่นใหม่ไมล์น้อยนะคะ กับ Double GLA 250 AMG รุ่น Facelift นะคะ วันนี้ค่ะจัดมาให้ชมถึง 2 สี 2 สไตล์นะคะ กับคันแรกนะคะ เป็นสีบรอนซ์สวยหรูดูภูมิฐานนะคะ และคันที่ 2 ค่ะ สีดำนะคะ หล่อคมเข้มเลยทีเดียวนะคะ ในราคาน่ารักน่ารักนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กับคันแรกของเราเลยนะคะ Mercedes-Benz GLA 250 AMG รุ่น Facelift นะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับสีบรอนซ์สุดหรูนะคะ ซึ่งสีนี้ค่ะ ข้อดีของเขานะคะ ก็คือดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะสำหรับสไตล์ตัวรถของ GLA นะคะ เป็นรถขนาดกระทัดรัดนะคะ จะขับในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยก็มีความคล่องตัวสูงเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ค่ะ โดดเด่นค่ะตั้งแต่ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาค่ะ จะเป็นแบบช่องๆแบบนี้นะคะ คือบ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่น Facelift นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ด้วยตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ ที่เป็นดาวเต็มแบบนี้นะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูมีความสวยงามหรูหรามากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันเลยทีเดียวนะคะ ดูหล่อมากๆเลย ล้อนะคะ ก็เป็นล้อดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ให้มาถึง 19 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แต่ด้านข้างนะคะของ GLA คันนี้นะคะ ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ จะตกแต่งเพิ่มเติมด้วย side running board แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่ขึ้นลงเนี่ยก็จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับ Keyless Go Package นะคะ หลังคาแก้วค่ะที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ และด้านหลังของเขานะคะ ตัวไฟค่ะก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ให้ความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่ด้านล่างอีกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะยังมีระบบ Hand Free Access นะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยค่ะสำหรับการดีไซน์ภายในนะคะของตัว GLA 250 AMG Facelift คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตแบบสุดๆเลยนะคะ ช่องแอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องแอร์ทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกิมมิคเล็กๆนะคะ ที่สอดคล้องกับด้านหน้าคือจะมีลักษณะเป็นช่องๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว Facelift แล้วนะคะ หน้าจอจะมีความใหญ่ขึ้นนะคะ คมชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีไฟ Ambient Light นะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาถึง 12 สีเลยทีเดียวนะคะ และพวงมาลัยของเขาค่ะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัดนะคะ แล้วก็เบาะของเขาค่ะ จะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ ที่เป็นเบาะ Dinamica Microfiber Black นะคะ ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นเบาะหนังกลับแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เรานั่งนะคะ เราเดินทางไปต่างจังหวัดใช้ความเร็วสูง หรือว่าเราเข้าโค้งนะคะ ตัวเบาะค่ะก็จะโอบกระชับรัดตัวเรานะคะ ได้ดีเลยทีเดียวนะคะทำให้สนุกกับการขับขี่มากยิ่งขึ้น ด้านหลังค่ะนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ พื้นที่เนี่ยยังเหลืออยู่พอสมควรเลยนะคะ และตรงกลางนะคะก็ยังมีพนักวางแขนนะคะ ที่เราสามารถวางแขนได้นะคะ แล้วก็ยังมีแก้วน้ำแบบนี้อีกด้วยนะคะ ด้านหลังก็ยังมีแอร์นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าครบจบเลยทีเดียวนะคะ ตัวรถคันนี้ค่ะเป็นปี 2018 นะคะ และเลขไมล์วิ่งน้อยค่ะเพียงแค่ 35,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษนะคะ เพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้นะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ และมาต่อที่คันที่ 2 ของเราเลยนะคะ หล่อคมเข้มนะคะ ต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ กับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG รุ่น Facelift นะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับสีดำ Cosmos Black นะคะ ซึ่งสีดำนะคะก็จะดูดุดันนะคะ ดูหรูก็ได้ดูเท่ก็ดีนะคะ ครบจบเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว Facelift นะคะ มาพร้อมกับดีไซน์กระจังหน้าแบบใหม่แบบนี้เลยนะคะ ดูเท่แล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นวัยรุ่นก็ขับได้นะคะ หรือว่าเป็นคนมีครอบครัวเนี่ยก็ขับดีนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดนะคะ ความอเนกประสงค์เนี่ยมีมาให้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟค่ะ ก็เป็นไฟระบบใหม่นะคะ อย่าง LED High Performance ค่ะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ขนาดถึง 19 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นถึงสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นการคุมโทนนะคะ จะมีลักษณะเป็นช่องๆเนี่ยเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Keyless Go Package ด้วยนะคะ และด้านท้ายของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับดีไซน์ไฟที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ จะเห็นความระยิบระยับแบบนี้นะคะ เป็นลายแบบ Crystal Look Tail Lamp นะคะ เป็นแบบกากเพชรระยิบระยับแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะยังมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access แบบนี้นะคะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไปค่ะ ก็จะเปิดประตูฝาท้ายแบบอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่นะคะ การเก็บสัมภาระเนี่ยสามารถเก็บได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เหมาะค่ะกับ รถที่เป็นครอบครัวนะคะ หรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะคะ สมมุติใครเก็บของไม่พอนะคะ ก็ยังสามารถพับเบาะหลังได้อีกด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ดีอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวค่ะสำหรับภายในนะคะของ GLA 250 AMG คันนี้นะคะ เข้ามาต้องบอกว่าสวยเนียบกริบมากเลยนะคะ คือใหม่มากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตัว Facelift นะคะ หน้าจอค่ะจะมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะรองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อีกด้วยนะคะ คันนี้ค่ะยังมีเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของไฟ Ambient Light ค่ะ สามารถปรับได้ถึง 12 เฉดสีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขาค่ะ ยังมีเบาะ Memory Package นะคะ ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้านะคะ แล้วก็สามารถบันทึกจดจำตำแหน่งนะคะ ได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Air Two Zone ค่ะ ที่สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ ดีไซน์พวงมาลัยนะคะ รวมถึงตัวเบาะของเขานะคะ แล้วก็แผงคอนโซลด้านข้างต่างๆนะคะ เขาจะมีกิมมิคค่ะด้วยการเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะทำให้ตัวรถคันนี้ค่ะ ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็คือพื้นที่ก็ยังเหลือแบบเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีความโปร่งความกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าหลังคาแก้วของเขาค่ะ จะเป็นแบบหลังคาแก้วใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แบ่งเป็น 2 ท่อนนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูโปร่งไม่อึดอัดนะคะ คันนี้ค่ะต้องบอกว่ารถเนี่ยสวยเนี้ยบมากเลยนะคะ กับเลขไมล์ค่ะเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี 2018 ค่ะ กับราคาพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 1,790,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจ Double GLA ทั้ง 2 คันนี้นะคะ ก็รีบลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ Benz NK ของเราค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ เที่ยวด้วยกันไปกับรถสวยๆ วิ่งน้อยๆ ราคาดีๆ นะคะ กับ GLA 250 AMG รุ่น Facelift นะคะ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาที่ Benz NK ค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ